สวัสดีครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายยามบ่ายครับ อ่า ตอนนี้ก็ บ่ายโมงตรงครับ นี่ฮะ นาฬิกาบ่ายโมงตรง นะครับ ลุยงานต่อครับ รอบบ่าย หลังจากที่รอบเช้าก็ โอ้โห ตะกุกตะกัก ทำงานกัน ได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่า อ่า แมคโครเสียทอมก็ โอลิงแตก กว่าจะ แก้ไขนะ ส่วน เจ้าVOLVOก็ช้าครับ แล้วทีนี้มันมีรถสิบล้อมาวิ่งร่วมเนาะ พอสิบล้อเขามาวิ่งร่วมเนี่ย มันเลย เอ่อเหมือนกับว่า ช่วงไหนที่ตักสิบล้อเนี่ยรถหกล้อก็ต้องจอดรอ นะครับ เดี๋ยว ต่อจากนี้ก็ เจ้า พี ซี สองร้อยนะครับซูเปอร์ ลงไปแล้วครับผม นี่ฮะบัญชาการโดยเดี๋ยวผมให้ดูนะ บัญชาการโดยจารย์ศักดิ์ ศักดิ์สยามเพชรชมพู <laughs> มาดูครับว่า ระบบ เจ้า เอส เค กับฝีมืออาจารย์ศักดิ์ จะเป็นที่ถูกใจกันหรือเปล่า นะครับ สมัยก่อนนี่อาจารย์ศักดิ์นี่อยู่กับ เจวีนะครับ ทีมงาน เจวีก็คือทีมงานชวี ไปไปไปก็เดี๋ยวคานตามตูดไปนี่นะครับเดินกบกบกบโอ้ตัวเดินยังดีอยู่นะใบแท็กใหญ่มากอ่ะใหญ่ จริงๆใบแท็กน่าจะเป็นใบแท็กแปดสิบนะครับ ตอนนี้ให้ อ่าเจ้าคมนะครับ โซเฟอร์รถไถ ทำการ ปรับทางให้ อู้แรงอยู่นะบิดตัวแรงมากเลย แสดงว่า ได้อยู่แต่ว่าแอร์นะครับแอร์ยังไม่มี แอร์น้ำยาแอร์ไม่มี ก็ ป๋าแกก็จะให้ ช่างมาดูให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ให้มาเปลี่ยน อะไหล่VOLVOด้วยเปลี่ยน solenoid หรือหรือเปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนกล้องนะครับเปลี่ยนกล้องอะไรนี่แหละ เพราะว่าVOLVOก็ค่อนข้างจะช้าจังหวะที่ยกแขนยกขา นะ ไปเดี๋ยวเราแซงขึ้นไปก่อนครับ ถ้าจะรอนี่ก็คงกว่าจะได้ไปแหละเราอะ นี่ก็ทำเครื่องหมดไป หลายหมื่นนะครับ เนื่องจากว่าคนเก่าขับอย่างเดียวไม่ดูแลไม่เช็ค ระบบ จนทำให้ เครื่องน็อกครับ ฝาสูบแตกเลย นะครับเครื่องน็อกเลย ทีนี้จานศักดิ์ก็เลย มาขับนะครับป๋าก็เลยให้จานศักดิ์มาขับให้ดูแลเลยอันไหนที่มันมีปัญหาขาดตกบกพร่อง ขาดตกบกพร่องโอ้ย แกก็ ให้บอกนะครับอย่า อย่ากลัวว่าอ่าป๋าจะไม่อนุมัติแกบอก ถ้าอันไหนมันไม่ดีป๋าซ่อมให้หมดแกบอกอย่างนี้เลยแกพูดเองเลยครับ นี่ตอนนี้รถไถก็ เข้ามาอยู่ที่หน้างานหมดเลยเพื่อที่จะ ไล่ ทำทางให้กับรถ หกล้อรถสิบล้อนะครับไม่งั้นนี่ไม่ไหวแล้วตายเลยแล้ว นะ ผม ต้องรีบทำเที่ยวแล้วช่วงบ่ายหลังจากที่ช่วงเช้าผมไม่ได้เที่ยวกับเขาเลย ก็มัวแต่ทำทางให้น้องมัน นะครับ โอ้ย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  อืม ฝุ่นเยอะครับฝุ่นเยอะ ทีนี้ไม่ได้แย่งกันแล้วล่ะครับมาก็ รถคันไหน จะเข้ากับรถบริษัท ก็ ต้องแยกตั๋วแล้วครับ เนื่องจากว่ารอบเช้ารอบบ่ายนี่ รถแมคโครจะมายืน ครบสามตัว นี่ แผนกล้องให้ดูไปเลยนะครับว่า รถกำลังเข้ามากันนะครับตอนนี้ รถกำลังเข้ามากันนี่รถดำ มาแล้ว อ่า พากันทยอยกันเข้ามาแล้วเมื่อเช้านี่เสียปิ๊กสวยมากๆครับ สวยมากเลย โดนไปห้าพันครับ รถไม่มี ทะเบียน เนื่องจากว่ารถแจ้งโอนอยู่นะครับรถแจ้งโอนรถไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับถูกต้องกฎหมายทุกอย่าง แต่ว่า อย่างว่าเลยเนาะ คือเขาอยากได้ของเราอะเอาง่ายๆพูดกันตรงๆนี่แหละ คือเขาอยากได้อะถามว่าผิดเราก็ผิดอยู่นะครับแต่ มันไม่สมควรที่จะ อ่า โดนเยอะขนาดนั้น นะครับ มันก็เลย อืมถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับ ฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน เด็ก เด็ก เออเอาพี่ นี่ต้องบอกให้รถมาเข้าครับว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเวลายืนจอดรอนะครับแทงแล้วไปเลยแมคโครก็จะได้หมุนทีเดียว ฝั่งนู้นก็ตักขึ้นรถดำเสร็จก็เดี๋ยวสิบล้อถอยเข้ามาใส่ ซูมิโตโม่เร็วครับ รถเร็วมาก นี่ของเรานี่หวานเย็นครับเงา เงา กว่าจะมาแต่ละรอบ แต่มันดีตรงที่ว่าดินมันไม่หนักนะครับดินมันเป็นดินเบาๆดินโป่งๆนะครับ คือเหมือนมีอากาศ เขาเรียกว่ารูอากาศในดินอ่ะมันเยอะมันเลย เบา เราอืม ก็รอฟังแต่เสียงแต่อย่างเดียว เอา น้องมันขึ้นมาก่อนให้มันไปก่อนครับ ไป หลานกำนันสุดไปแล้ว นะ มาแล้วมาแล้ว เจ้า เอส เค สองร้อย มาแล้ว ยกขายกแข้งแล้ว <laughs> จอดรับตัวจอดรับตัว จอดรับตัวก่อนครับ ครับ
ไม่เอาไม่เอาแล้วตรงนี้เอาตรงนี้แหละสบายใจ
ใช่ตรงนี้ลมมันโกก
โอ้ยคุณอยาก
ใช่ตรงนี้ลมมันโกก
รถที่ตรงหมดยังเข้าไปได้เฉยเลยโอ้โห
ใช่เพราะว่ารถไม่ไปทางนู้นมันมันหมดอยู่ตรงนี้ไอ้ฝุ่นอ่ะ
เออ
ไม่ไหวคนแจกตั๋วผู้จัดการหน้างานบอก ตายตายตาย แย่แย่อย่างนี้ นะครับ เสเม่นเสเม่นผมตั้งฉายาให้เสเม่นนะครับเป็นรุ่นน้องผมนี่แหละแต่ว่า เขาขาบู๊ไงคนบู๊บู๊ก็ต้อง ได้ยศหน่อย <laughs> นะครับ เอา นี่ขอบคุณไปยัง เอ็ม แปดแปดศูนย์ นะครับเอ้ย เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด นะ ทำการไล่ทางให้ใหม่ จะได้วิ่งง่ายขึ้นนะครับโอ้ย วิ่งยากเหลือเกิน กว่าจะเข้าจะออกได้ ลงตรงนี้ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ อย่าจวดนะจวดไม่ได้นะชันมากนะครับตรงนี้ นู่นนะ ถ้าจวดลงไปเบรกไม่อยู่ก็นู่นแหละที่เบรกอะ ฮิตาชินู่นแหละครับ ถึงนู่นเลย เม่นนี่บอกอยู่ไม่ได้ตรงนี้ เอารถมาจอดคุกฝุ่นไว้ตรงนี้ คนต้องหนีจากตรงนี้ไปแล้ว ต้องระวังครับถอยต้องระวังเพราะว่า มันเป็นจุดอันตราย นะครับ ตกลงไปก็ไม่คุ้มนะครับ เจ็ดเมตรนี่ไม่ใช่ต่ำๆนะพี่น้องจากพื้นข้างบนนี่ลงไปข้างล่างนี่ อย่าลืมนะครับว่าเจ็ดเมตรนะ แล้วก็จากพื้นน้ำลงไปข้างล่างอีกไม่รู้กี่เมตรอะ เพราะว่าบ่อนี้เขาเห็นเขาบอกว่าสิบห้าเมตรนะครับส่วนบ่อนู้นยี่สิบสี่ โอ้ทีมงานหินใหญ่นี่ทำหินหล่น ยางระเบิดบุ้มเลยอ่ะ เมื่อตอนเที่ยงอ่ะ ก่อนที่จะไปกินข้าวเที่ยวนึงอ่ะ อู้ ตอนแรกนึกว่าเขาระเบิดหินไม่ใช่นะ เสียงยางระเบิดยางสิบล้อระเบิด ไปเข้าไปหาเจ้า เอส เค สองร้อยกัน เดินยังไม่ถึงเลยครับ โซ่มัน หย่อนนะ ยังไม่ได้ อาจจะระบีโซ่หรือเปล่า โอ้ปุงปองปุงปอง หินใหญ่มาแล้วหินใหญ่มาแล้ว ตอนนี้หินมาแล้วหินผุครับ อันนี้เขาเรียกว่าหินผุนะชั้นหินผุ มันจะมีชั้นหินผุกับชั้น อ่าชั้นหินใหญ่นะครับ เป็นชั้นหน้าดินลงไปก็ไปเจอหินผุนะครับหินผุก็หินใหญ่ นี่ปุกปักปุกปักเลย อ่ะเดี๋ยว เอส เค ก็มาแล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัว นะ อ่ะเต็มแล้วครับออกตัวได้ออกตัวได้ <coughs> เดี๋ยวรอบต่อไปเข้ามาเอากับเจ้า เอส เค ดูว่าเราจะมาดูระบบของ เอส เค ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราออกจากจุดเอาดินแล้วเราก็ไปรับตั๋วครับนี่ที่รับตั๋วอยู่นู่นมองเห็นไหม มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งรถน่ะ ถ้ารอบใครเร็วก็ ถ้าเป็นรถรอบเร็วเนาะรอบมาไวก็เกียร์สามเกียร์สี่สบายสบายครับนี่ผมก็ไปเกียร์สามนะ ขับสี่ก็ได้แต่ว่า คือเส้นทางมันน่ะ อ่ามันมีสิบล้อมาวิ่งด้วยมันก็เริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็อาศัยไปสามเรื่อยๆครับ สามเรื่อยๆนะ รถไม่แพ้รถด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวรถพังด้วยไปสามเรื่อยๆนะครับ บทบี้เขาเรียกว่าอะไร พยายามปีนล่องไปด้วยบดอัดไปด้วยนะ เดี๋ยวเบาก่อน เพราะว่า สงสารน้องเขา พนักงานฉีกตั๋ว อืม <laughs> แง่นั่งอาบแดดเลยว่าแน่นอนเว้ย มาแล้วครับสิบล้อมาแล้วไอหัวเขียวเรามาแล้ว โอ้โห ไอหัวเขียว ไม่ใช่คันนี้นะไม่ใช่คันอยู่ในกล้องนะนู่นนู่นนู่น คอกเกษตรครับ คอกอย่างสูงอ่ะ เอามาวิ่งดินอ่ะ แต่ว่าเขาบอกเองเลยว่าผมมาแบกโดยเฉพาะพี่เขาบอก ถ้าไม่แบกไม่ได้ราคาเขาอย่างนี้เออเนาะ มันก็จริงเนาะ ถ้าไม่แบกก็ไม่ได้ราคาอย่างว่านะครับ ถ้าเขาแบกได้เขาก็ขอราคาเพิ่มได้นะครับ จากปกติพวกพวกวิ่งเที่ยวละร้อยเขาก็ตีขึ้นไปร้อยยี่ร้อยห้าได้สบายสบาย ก็นึกสภาพดูแล้วกันสองร้อยใส่สิบแปดตัก นี่ครับคันนี้ยางระเบิดไปเมื่อตอนเที่ยง หินใหญ่กำลังวิ่งมาเนี่ย เบิดตุ้ม เลย นี่คันนี้ยางข้าง ยางข้างซ้ายนี่แหละครับที่ระเบิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซื้อไอ้นี่ละ ซื้อเอ่อ หัวเชื้อหัวเชื้อหัวเชื้อโซล่าหัวเชื้อดีเซลมาเติมนะครับ ต้องเอาบัตรมาด้วยละ ถ้ามีบัตรเขาก็ มีส่วนลดให้จากกระป๋องละแปดสิบเหลือสี่สิบบาท ถ้าเป็นบัตร พี ที ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดบัตรมาด้วยเพราะว่าเย็นนี้จะกลับเข้าบ้านก่อน นอนบ่อมาสามสามคืนแล้ว นี่เสียปิ๊กเข้าหา เอส เค ก่อนแล้วครับคันแรกเลยที่ได้ตักกับ เอส เค เอา เพราะว่านี่สิบล้อนี่กว่าจะเต็ม เมื่อเช้าจอดรอจนจะหลับ เอาละสบายแล้วทีนี้ ไม่ต้องรอคิวแล้ว มาลุ้นดูกันสิว่า จะตักเร็วไหม จะประมาณสัก กี่ถึงนาทีไหม มาดูครับว่าจะไวหรือเปล่า เจ้า เอส เค โอ้ไวอยู่เด้ บืดบืดเลย ยังไม่เข้ามือครับยังไม่เข้ามือ ยังไม่เข้ามือนะ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยอะ สภาพเครื่องกับสภาพภายนอกนี่มันช่างต่างกันลิบเลยนะเนี่ย คลิปนี้ก็ดูกันยาวๆเลยครับ มีแต่หินเลยเลย หินผุเลย มีแต่หินผุเลยเนาะ มีแต่หินผุเลยนี่ อาจจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ